อ่ะคุณผู้ชมไปต่อที่อำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่นะคุณผู้ชมมีเหตุการณ์รถพยาบาลตกเหวค่ะแต่ภาพที่คุณผู้ชมจะได้เห็นต่อไปนี้คือภาพของชาวอมก๋อยแล้วก็ชาวมูเซอร์เขาไปช่วยกันดันและดึงรถพยาบาลอ่ะดูคลิปกันนะคะ
คุณแต่บายนะ โอ้ขอบคุณพี่น้องมูเสือนะครับ
โอ้โหคือตกลงไปนี่ ลึกอยู่เหมือนกันนะคะจากพื้นถนนข้างบนเนี่ยนะเนี่ยจากภาพมุมเนี่ยเห็นเลยว่าคือลงไปแบบลึกเลยค่ะแล้วเนี่ยข้างล่างก็จะมีกลุ่มหนึ่งช่วยกันดันข้างบนก็จะเห็นมีคนช่วยกันดึงนะคะประสบอุบัติเหตุเสียหลักตกลงไปค่ะจุดนี้เนี่ยวัดได้ประมาณสักสิบเมตรนะคะตกลงไปที่บ้านน้ำดั้นตำบลม่อนจองอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่นะคะเนี่ยก็เข้าไปช่วยกันแบบนี้เป็นการรวมพลังกันใช้เวลาเกือบสองชั่วโมงสุดท้ายเอาขึ้นมาบนถนนได้สำเร็จค่ะ คืออุบัติเหตุเนี่ยเกิดขึ้นช่วงเช้าวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะเป็นรถพยาบาลของโรงพยาบาลแม่ตื่นอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่นะคะทะเบียนขอไข่ออ่างหกสามสามแปดเชียงใหม่ตกลงไปค่ะในรถมีผู้โดยสารห้าคนมีคนไข้เป็นเด็กโรคลมชักมีคุณพ่อคุณแม่ของคนไข้มีพยาบาลประจำรถแล้วก็คนขับรถนะคะทั้งหมดไม่บาดเจ็บอะไรมากหลังเกิดเหตุเนี่ยเด็กก็ถูกส่งต่อไปที่โรงพยาบาลจอมทองส่วนที่เหลือเนี่ยถูกส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลแม่ตื่นพบว่าทุกคนปลอดภัยนะคะซึ่งสำหรับโรงพยาบาลแม่ตื่นอำเภออมก๋อยเนี่ยอยู่ห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่กว่าสองร้อยห้าสิบกิโลเมตรใช้เวลาเดินทางเกือบห้าชั่วโมงนะด้วยทางไกลและธุรกันดารของพื้นที่เลยทำให้โรงพยาบาลแม่ตื่นเนี่ยถูกสร้างขึ้นแล้วก็เปิดให้บริการประชาชนได้สักห้าปีแล้วนะคะและเนี่ยมาเกิดอุบัติเหตุแบบนี้นะคะตกเหวลงไป
ครับ
ซึ่งก็มีข้อมูลว่ารถพยาบาลที่ประสบอุบัติเหตุเนี่ยเป็นรถคันแรกของโรงพยาบาลแม่ตื่นรับโอนต่อมาจากโรงพยาบาลอมก๋อยเป็นรถที่อายุสิบกว่าปีแล้วนะคะก็ใช้ช่วยผู้ป่วยมานานแล้วค่ะแต่น่าเสียดายนะเหตุการณ์ครั้งนี้น่าจะใช้ต่อไม่ได้แล้วนะคะ
อืม
เออแต่เขาก็ คาดหวังกันว่าอาจจะมีผู้ใจบุญสนับสนุนรถคันใหม่แทนให้หรือไม่อย่างไรนะคะซึ่งตรงนี้เขาก็ส่งกำลังใจกันแล้วก็มีการแชร์เรื่องราวนี้ต่อไปให้คนมาช่วยเหลือบริจาคโรงพยาบาลนะคะเพราะว่าเป็นโรงพยาบาลที่ใช้ในการดูแลผู้ที่อยู่ห่างไกลอยู่ในถิ่นทุรกันดารห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่สองร้อยห้าสิบกิโลเมตรเลยนะคะ
ครับ
ขอบคุณพี่น้องมูเสือนะครับ